หลายๆคนที่ติดตามภัทมานะคะ อาจจะยังไม่รู้ว่าภัทเรียนไม่จบถึง สอง ครั้งด้วยกัน ครั้งที่หนึ่งก็คือหลักสูตรปริญญาโทควบเอกเคมีจุฬานะคะ ซึ่งตอนนั้นอีก สอง ปีก็จะจบแล้ว แต่ก็รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ก็ตัดสินใจลาออก หลังจากนั้นก็ไปสมัครเรียนปอโทแฟชั่นดีไซน์ที่จุฬาเรียนไปได้เทอมหนึ่งก็ตัดสินใจลาออกนะคะ ซึ่งหลายๆคนฟังตรงนี้จะรู้สึกแบบเสียดาย เพราะว่าภัทเนี่ยตอนที่ตัดสินใจลาออกก็คือเป็นเด็กเรียนเก่งมาก ได้เกรด สามจุดห้า บวกบวก ตอนจบปอตรีก็คือเป็นเด็กเกรดนิยมอันดับหนึ่ง ได้ที่หนึ่งของรุ่น ทุกๆคนจะรู้สึกเสียดายความสามารถ เสียดายความรู้ที่แบบสั่งสมเรียนมาขนาดนั้น ทำไมไม่อดทนอีกนิดนึง ซึ่งตรงนี้แหละสิ่งที่ภัทอยากจะให้ทุกคนตั้งคำถามกับตัวเอง ตอนนั้นภัทถามตัวเองว่า อดทนแล้วได้อะไร เรียนจบแล้วยังไงต่อ อะไรคือก้าวต่อไปของชีวิต แล้วสิ่งที่ทำอยู่เนี่ย มันใช่สิ่งที่ชีวิตต้องการจริงๆหรือเปล่า ภัทตอบตัวเองได้แบบชัดเจนมากๆว่า คือมันโคตรไม่ใช่ชีวิตที่ภัทต้องการ ภัทก็ตัดสินใจแล้วว่าฉันจะลาออก ซึ่งตอนนั้นนะคะ ก่อนที่แบบจะลาออกมันเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตเนาะ ภัทก็วางแผนว่าอ่ะโอเค ตอนนั้นก็เริ่มมาสร้างแบรนด์มนซี่บิกินี่ หรือชื่อแบรนด์ขวัญประภัสในตอนนี้นะคะ พอทำแบรนด์ได้ประมาณ หก เดือน ได้เงินล้านแรก ตอนนั้นภัทก็ตัดสินใจลาออกเลยทันทีนะคะ หลายๆคนถามว่าไม่เสียดายหรอ ภัทก็เลยได้เรียนรู้ประโยคนี้มา และภัทคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับทุกๆคน นั่นก็คือ จงอย่าเสียดายอดีตที่มันไม่ใช่ แต่จงเสียดายอนาคตที่คุณจะได้สร้างชีวิตที่ใช่มากกว่า คลิปนี้เป็นคำสารภาพของเด็กที่เรียนไม่จบ หลายๆคนอาจจะมองว่ามันคือความล้มเหลวของชีวิตหรือเปล่า แต่สำหรับภัท ภัทไม่เคยเสียดายที่ตัดสินใจลาออก และทุกวันนี้ภูมิใจในตัวเองที่กล้าตัดสินใจเลือกชีวิตที่ใช่ให้กับตัวเองค่ะ อย่าลืมเลือกชีวิตที่ใช่ให้กับตัวเองกันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย